วันนี้เวลา 9:26 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูดนตรีไทยชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อแสดงกตเวทิตาคุณต่อครูดนตรีและบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ครูดนตรีที่ล่วงลับไปแล้วนับเป็นการส่งเสริมด้านศิลปวัฒนธรรมอันเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและสังคมโดยรวม ในการนี้ทรงดนตรีร่วมกับวงดนตรีชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์ จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ครูผู้ประกอบพิธีไหว้ครูและครูผู้สอนของชมรมดนตรีไทยในปีการศึกษา 2565 มีนิสิตเข้าร่วมเป็นสมาชิกของชมรม 98 คนชมรมได้จัดกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆจำแนกตามปีการศึกษาได้แก่ปี 2564 ร่วมงานเปิดโลกกิจกรรมประจำปีการศึกษาเพื่อแนะนำชมรมในรูปแบบออนไลน์ร่วมแสดงในงานสยามานุสติเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนปีการศึกษา 2565 ได้ร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ของชมรมและการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในโครงการจุฬาอารีและไทยอารีโดยร่วมจัดทำคลิปเสียงประกอบเพลงไทย 12 เรื่องสำหรับเผยแพร่เสริมสร้างความรู้และให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนทั้ง 4 ภาคผ่านหอกระจายข่าวของชุมชนรวมทั้งร่วมกิจกรรมบริการสังคมโดยบรรเลงดนตรีกับพี่เก่าของชมรมในงานต่างๆด้วย เวลา 17:12 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลโทหม่อมราชวงศ์มาลานุวัฒน์จักรพันธ์ณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย พลโทหม่อมราชวงศ์มาลานุวัฒน์จักรพันธ์เกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2475 เป็นบุตรชายคนโตของร้อยเอกหม่อมเจ้าวราธิวัฒน์จักรพันธ์กับหม่อมสุมาลาจักรพันธ์ณ อยุธยา สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเศรษฐวงศ์วราวัฒน์กรมหมื่นอนุพงษ์จักรพรรดิพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจตุรนรัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชและสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนีทั้งเป็นพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะกสิกรรมและสัตวบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พลโทหม่อมราชวงศ์มาลานุวัฒน์เริ่มรับราชการทหารที่กรมพลาธิการทหารบกในปี 2497 ระหว่างนั้นได้ไปศึกษาอบรมหลักสูตรทางการทหารที่สหรัฐอเมริกา ในปี 2501 ได้รับความไว้วางพระราชาฤทัยให้ถวายงานในกรมราชองครักษ์เป็นราชองครักษ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อมาในปี 2515 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 จบจนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปี 2527 จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองนโยบายและแผนกรมราชองครักษ์อีกด้วย พลโทหม่อมราชวงศ์มาลานุวัฒน์เกษียณอายุราชการในปี 2536 ซึ่งตลอดระยะเวลาการรับราชการได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีมีความเสียสละและเป็นแบบอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎประถมาภรณ์ช้างเผือกและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 3ด้านชีวิตครอบครัวพลโทหม่อมราชวงศ์มาลานุวัฒน์สมรสกับนางหันษาจักรพันธ์ณอยุธยาสกุลเดิมวีระไวยทยะมีบุตรธิดา3คนคือหม่อมหลวงมิตรมาลาจักรพันธ์หม่อมหลวงกฤษลักษณ์จักรพันธ์และหม่อมหลวงลือศักดิ์จักรพันธ์ พลโทหม่อมราชวงศ์มาลานุวัฒน์จักรพันธ์ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2565 สิริอายุ 89 ปี